สวัสดีค่ะ วันนี้มากรอกน้ำ
แล้วก็
ที่วัดภูหลวงนะคะ
มาก็มาก็มันก็เป็นด่า
เนี่ยค่ะ
มาเห็นมันไม่ทำมามาแค่
เอาเทื่อเดียวเทื่อบ่ได้แล้วเงินบ่ได้แม่นเงินบาทเนาะ
กรอกน้ำใส่ขวด
งามบ่งามก็เฮ็ดจังไดเงินเฮาบ่แม่นเงินก้อนเนาะ เงินเงินเงินบาทถือเธอได้อยู่ดอก
ให้กับเขาเบิ่งก็แล้ว สองแผ่นสองแผ่นสองแผ่น คือแบบคนตามที่ไม่เห็นคนไม่เห็นแบบ ตาที่เห็นนะ
ต้อนรับพระป่าวันที่สามสิบเอ็ด
ถ้าเขาแท้กับซอยที่กับซอยกันนั่นแหละเนาะ ไม่ท่าเอาเสียงเหมือนแล้ว
เป็นน้ำประปาจากภูเขา
น้อย เอามองนี้เดี๋ยวเอฟเจ้าที่อยู่
แบบนี้แบบหลายเติมแล้ว
แม่มือก็ได้หลายเห็นอยู่เนาะ แล้ววันนี้เรามาเพื่อเดียว
อยู่ที่วัดภูหลวงนะคะ
โอ้โห
มีขวด จะขวดนี่ประมาณห้าร้อยขวด ห้าร้อยขวด หกร้อยขวด ไม่รู้แพ็คละกี่ขวด
เข้าที่วันที่วันต้น
เดี๋ยวต่อไปจะถ้าขอถ้าขอสถานที่โรงเรียนสยามได้คิดออกแล้วว่าจะทำอะไรนะคะทำโครงการ ทำน้ำดีกว่า
ถ้าไพ่
ทำน้ำขาย
ไพ่ว่าจะเช็ดเอาพระบุญไม่ให้ไปเที่ยว
เพราะว่าแถบนี้ยังกกกกตูมยังไม่มีนะคะ อ่า จะมีที่บ้านป่าไม้ เดี๋ยวทำแบบ
เอาอย่างน้อยๆก็
ของกองทุน
อย่างน้อยๆก็มีความฝันเจ้าก็ยังมีความฝันแล้วเจ้าก็ฝันว่า
เป็นน้ำของ
ไปหลังคาฉลาม
กกกอกอะไรแบบนี้ น้ำภูเขา น้ำประปาภูเขา
มือวัดว่า ไอ้มันมันน่าจะเดี๋ยวว่า ไอ้จานชื่อเนาะ ก็จะชื่อคือกันแล้วมือ
โน่นนะคะพระอาจารย์
ว่าที่เห็นวันนั้นเดี๋ยว ก็จะว่าเออมือเดี๋ยวใครคิดเยอะค่อย ค่อยเชื่อเขาบอก เพราะที่เขาเอาไปฆ่าอาจารย์นั่นก็อยู่ที่คือกัน ก็เลยชื่อแล้วละ
ปุ๊บปั๊บเลยเหรอ พอถึงเลขมาแล้วเขามาจ้าง โอ้ยไปสิเล่าใจ โอ้ยแต่ถ้าคุณนี่กินไม่กินกิน ส่งใจรักเงินว่า รักเงิน มืดเรา เพื่อนเรา เรา ฮัก
นี่นะคะ
สูตรค่อยแล้ว
มามากรอกน้ำนะคะ
มันเหมือน
วันนี้
เหมือนจะไปขายถ่านเลย มันหลับตาไปก็เห็นโยมพีบาลมาได้
เอา เป็น เส้นเลือดเส้นซีดมันเป็นไปทานได้
ตะกี้เราเราเป็นคนกรอก พอดีป้าบุ๋มมา
หัวใจ
ให้ป้าบุ๋มกรอกเรามาทำคลิป มาทำบุญที่ วัดภูหลวง
ชุดก็ไม่ได้เปลี่ยนเลย วันละมื้ออาบน้ำไม่ต้องมือ นี่อะไรเนาะเฮ้ย เอามียันงูเขียว เออเนาะเฮ้ยคำเห่าพันในร้านที่มันมันนอก ห้ามกันใช่ดอทเห่าเลย
นี่
แค่มีได้แค่คือเราอายอยู่ได้เฮ้ย
อู้โทรศัพท์
จากว้าวมาเองไม่ใช่อาตูม เขายันเขาเบานะเฮ้ย เดี๋ยวเห่าเสีย เออจ้ามันมาแต่หายมันไม่ได้มาเสีย นี่เฮ้ย
บางอันก็ไข่เนี่ยได้ อันไข่กินนี่ก็
นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปหนแบบนี้ ไปหนขึ้น
จักรอบเลยเจ๊ไปดิ
สามแล้วบอ ล้มลื่นค่ะ แต่ว่าอันย่ามนี้ก็ย่ามอัน ใบไม้ร่วง ดอกเพลืออันนี้ปะบุ๋ม
ดอกนิ้วดอกนิ้วป่าแบบนี้
อันนี้นะคือดอกงิ้วบ่
เออดอกนิ้วป่า
นี่นะคะป้าบุ๋มบอกว่าดอกงิ้ว
ดอกนิ้วนิ้วดำเขาว่านะ
งิ้วดำคือดอกสีเหลือง แต่ดอกสวยมาก
เอาเบอร์มัน
น่าจะต้นเตเตเนาะ
นิ้วดำ
อันนี้คือต้นของเขาได้นี่
ต้นนิ้วดำ
นี่ป้าบุ๋มบอกว่าอันนี้คือชื่อเขาคือต้นงิ้วดำ
เบอร์มันดำได้
แต่ดอกสีเหลืองสวยมาก
เบอร์มันดำได้เบอร์เป็นเบอร์ดำเบอร์อันสีอัน
อ๋อ ไม่เคยสังเกตตอนมาย่ามไม่ได้ดอกนะ
เอาตอนนี้พอเราย่างนะเรามาเก็บเอาเบอร์นี่ไปต้มนะ
เนี่ยค่ะนี่ ต้น
มันนิ้วดำ
ต้นดอกนี้ ไม่มีกลิ่น นี่ค่ะ ดอกร่วง สวยงาม
สถานมันอยู่ในน้ำน้ำเจ๊มันมาตรฐานเจ๊เราป่า
นี่ เอาขึ้นมาศาลานี้
พระ
คือการทำสมาธิที่พูดง่ายๆคือการพักผ่อนจิต เข้าแรงบ่เศร้าสาเศร้ามีแห้งเข้าก็ได้กำลัง บ้านนี้เวลาเขาพวกที่เจ้านี่เวลาเรียนบ่ค่อยสนใจ แต่ว่ามันเร่งอ่านบัตรสิสอบปวดหัวปวดหัว แม่นบ่ล่ะ แต่ว่าบ้านนี้ถ้าสินั่งสมาธิลูก ให้นับเด้อลูกเด้อ
อันนี้ศาลาศาลาวัดภูหลวง
หนึ่ง
แดดฮ้อนแล้วมื้อนี้
สอง สาม ผู้สาวก็โทรมาบ่หยุดมึงยังมาอยู่กูกูนับซะก่อน
นี่นะคะ
เรื่องผู้สาวไว้
ดอกเหลืองๆนี่
ต้องชี้หน้าว่าเจ้าของบ่รู้ สี่
นี่
ห้า หก
สวยงาม
ม่วงเว้ยกูบ่กิน กูนับอยู่
นี่นะคะเหน็บใส่หูแล้ว
ไม่ใหญ่เด้อ เศร้าบ่เด้
ลูกบุ๋มบอกว่าไม่แพ้ นี่
นิมนต์จังไดเมื่อย เอาเด้อวัตถุพจน์เด้อบัดนี้เด้อ
ป้าดเหมือน เหมือนตือโป๊ยไก่
ปู่มาปฏิบัติธรรมหลวงปู่ ปัดเพื่อสิบวชได้ปานนี้ เพิ่นอดเพิ่นทน
นี่เหมือนตือโป๊ยไก่มาก
สมัยเมื่อกี้หลวงปู่มั่นเพิ่นเดินธุดงค์มาแต่ละหม่องแต่ละหม่อง
ภารกิจวันนี้คือมากรอกน้ำนะคะ มากรอกน้ำ ที่วัดภูหลวงเตรียมต้อนรับพระป่า ในวันที่สามสิบเอ็ด ที่จะถึงเนี่ยค่ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด ถวายวันที่หนึ่ง ที่วัดภูหลวงนะคะนี่
สิมาแย่งของหลวงปู่บ่เด้
เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว กรอกน้ำเรียบร้อยแล้ว ขนมาไว้เรียบร้อยแล้ว ภารกิจเรียบร้อยแล้ว ก็จะกลับแล้วค่ะทีนี้ กลับไปสวนต่อ
ถ้ามันเฮียนบ่เก่งถ้ามันบ่ปานใดมันไปบ่ได้ล่ะหลวงพ่อก็บ่บวชผู้บริหาร
โอ้นะคะ ธาตุหลวงตา เขาประบุ๋มจะมาทำ ฐานทำอะไร ให้สวยงาม
วิไลอาชีพมีเมียน้อยอยู่
แต่สำหรับเราคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ สาธุ สาธุ สาธุบุญค่ะ สวัสดีค่ะ
คมกูมือมันเปลี่ยนไป